สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมมิสเตอร์เครื่องล้างจานอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงทีมบริการหลังบ้านจาก Streamwash ครับ Streamwash เรามีทีมช่างมืออาชีพด้านเครื่องล้างจานโดยเฉพาะ เรามีความพร้อมในงานบริการ Streamwash เรามีการอบรมทีมช่าง เพื่อให้มีความรู้และสามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ เราคิดเสมอว่าปัญหาของลูกค้าคือปัญหาของเรา ทีมช่างของเรามีความรู้และความเชี่ยวชาญด้านเครื่องล้างจานโดยเฉพาะ ในขณะเดียวกันทีมช่างของเราพร้อมให้ความรู้และคำแนะนำที่ถูกต้องให้กับลูกค้าของเรา เรามั่นใจในทีมช่างของเรา และพร้อมให้บริการกับลูกค้าทุกๆท่านอย่างเต็มที่ Streamwash เราคือผู้นำด้านเครื่องล้างจาน